สวัสดีค่ะ ครูเจ ไอ ที แม่บ้านนะคะ วันนี้ครูเจจะมาอธิบายถึงความแตกต่างระหว่างเว็บไซต์ระบบใยแมงมุมกับ salepage ค่ะ จะเห็นว่าครูเจได้ทำเว็บไซต์หนึ่งเว็บไซต์นะคะ ชื่อว่า ไอ ที แม่บ้าน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเลื่อนมาข้างล่างเนี่ย อันนี้คือหน้าแรกของครูเจนะคะ ก็จะมีทั้งวิดีโอ มีเป็นภาพสไลด์นะคะ แล้วก็มีคอร์สครูเจขึ้นมาเลยแบบนี้ นักเรียนก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะว่าครูเจสอนอะไรบ้าง แล้วมีภาพเป็นแกลเลอรี่ขึ้นมา จากนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะกดไปที่ปุ่มต่างๆได้ แล้วมีในส่วนของแผนที่ แล้วก็หน้าเว็บไซต์ แล้วก็หน้า Facebook เพจร้านค้าด้วย ถ้ากดไปที่นี่ลูกค้าสามารถ inbox หาครูเจได้ หรือว่า ไลน์หาครูเจได้นะคะ นี่ ถ้าไปด้านบนจะเห็นว่าเว็บไซต์ระบบใยแมงมุมเนี่ยจะมีเรื่องของเมนูเข้ามา หลายเมนูเลย ถ้าเรากดไปที่รายละเอียดหลักสูตร ครูเจได้ติดตั้งในส่วนของร้านค้าไว้ด้วย ใครที่ขายสินค้านะคะ เราสามารถเอาสินค้าของเรามาแปะไว้ที่นี่ได้ สังเกตว่าครูเจมีคอร์สอยู่นะคะ ก็เขาสามารถกดเข้าไปดูได้เลย มีสองหน้านะคะ สามารถขายบ้าน หรือคอนโด เครื่องสำอางได้ค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจคอร์สนี้นะคะ ก็กดเข้าไปดูได้ แล้วก็สามารถกดเข้าไปอ่านรายละเอียดได้เลย มีในส่วนของวิดีโอด้วยนะคะ ข้างล่างก็มีอธิบายรายละเอียดไว้อีก ที่ครูเจชอบมากที่สุดก็คือ เขาจะแสดงในส่วนของสินค้าที่มันเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็ขวามือเนี่ยครูเจได้ตั้งค่าไว้ก็คือสามารถสแกนไลน์หาได้นะคะ มีวิดีโอวิธีเดินทางมาที่ที่บ้าน แล้วก็มีสินค้า ลูกค้าสามารถกดดูสินค้าได้จากทางเมนูฝั่งขวาได้ค่ะ หรือเราสามารถเขียนเป็นหน้าโปรโมชั่นประจำเดือนไว้แบบนี้นะคะ ก็เห็นว่าเราเขียนเป็นหน้าธรรมดาหน้าโปรโมชั่นขึ้น แปะในส่วนของตัวโปรโมชั่นไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ขวามือเนี่ยลูกค้าก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูเรื่องของสินค้าของเราได้ตรงนี้อีก คือลูกค้าแค่เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของเราอะค่ะ ลูกค้าสามารถกดหาเราได้จากเมนูด้านขวาทั้งหมดแล้ว ครูเจเรียกมันว่าเป็นเว็บไซต์ WordPress ระบบใยแมงมุมนะคะ ถ้าต้องการเรียนต้องใช้เวลา สอง วันอย่างต่ำ เพราะว่ามันต้องการเรื่องของเวลาเยอะมาก แล้วข้อมูลค่อนข้างเยอะมาก เราต้องเชื่อมข้อมูลไปเชื่อมข้อมูลมานะคะ แต่ ถ้าเกิดว่าเราต้องการทำ salepage ที่เขาเรียกว่า salepage หน้าเดียวหรือ landing page หรือว่าเป็นเว็บหน้าเดียว ส่วนมากเว็บแบบนี้นะคะ สังเกตไหมคะ เมนูด้านบนเขาจะไม่มีเลย เขาจะมีแค่หน้าเดียวจริงๆค่ะ เป็นหน้าข้อมูลแบบยาวๆ แล้วเขียนข้อมูลไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นธีมที่หรือเป็น layout ที่เหมาะสำหรับดูจากมือถือหนึ่งหน้าแล้วจบ ส่วนตรงนี้นะคะครูเจก็จะใส่แบนเนอร์เข้าไปแบนเนอร์ใหญ่ๆเนาะแล้วก็ตรงนี้สามารถแปะวิดีโอก็ได้ ใส่ในส่วนของสินค้านะคะ สามารถเลื่อนไปเลื่อนมาดูก็ได้นะคะ เขาเรียกว่าแบบสไลด์ค่ะ รูปภาพสไลด์ ข้างล่างก็คือรีวิว รีวิวลูกค้าของเรา อาจจะเป็นรีวิวสินค้าของเราก็ได้นะคะ ส่วนนี้ก็คือสามารถแปะในส่วนของตัวสินค้า รูปสินค้าก็ได้ หรือพวกรูปภาพ before after หรือในส่วนของใบสลิปโอนเงิน หรือภาพที่เราแชทกับลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเอามาแปะไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ สามารถแปะไว้ได้หมดเลย เวลาที่ลูกค้าเขาเลื่อนมือถือดูเนี่ยก็เห็นว่ามีส่วนของปุ่มไลน์ลูกค้าสามารถคลิกหาไลน์ก็ได้นะคะ หรือ inbox หาเราได้ หรือโทรหาเราได้ ข้างล่างเนี่ยถ้าเกิดใครต้องการนะคะ สามารถใส่ส่วนของวันเวลาเพื่อเร่งลูกค้าจองสินค้าหรือซื้อสินค้าได้เร็วขึ้น อย่างเช่นอีก สิบ วันโปรโมชั่นจะหมดนะอะไรพวกนี้นะคะ ลูกค้าก็จะตัดสินใจซื้อเร็วเพราะว่ากลัวหมดโปรโมชั่นนั่นเอง ส่วนตรงนี้ใครต้องการที่จะให้ลูกค้ากรอกข้อมูลค่ะ อย่างเช่นชื่อนามสกุลเบอร์โทรหรือว่ารายละเอียดต่างๆ ก็สามารถทำได้ตรงนี้นะคะ ส่วนคนที่มีในส่วนของแผนที่แล้วก็มีเพจก็สามารถแปะได้ inbox หาเราได้แล้วก็ไลน์หาเราได้ สามารถกดหาเราได้เลยค่ะ เว็บไซต์ชื่อเอ่อเว็บไซต์ salepage ชื่อว่า Teacher J นะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้เลย เราจะสังเกตเห็นว่าเขาจะไม่มีเมนูด้านบน เพราะว่าเขามีแค่หน้าเดียวเท่านั้นนะคะ เพื่อที่เราจะเอาเว็บประเภทนี้ส่วนมากเน้นยิงโฆษณา Facebook นะคะ ให้ลูกค้ากดเข้ามาอ่านมาเจอเราที่ salepage แล้วก็ปิดการขายที่นี่ส่วนใครที่คิดว่า เอ๊ะครูเจ จองเรียน salepage ก่อนหนึ่งวัน แล้วอีกหนึ่งวันจะเรียนทำเว็บไซต์ เราจะเปลี่ยนจาก salepage เว็บไซต์ได้ไหมครูเจไม่แนะนำนะคะ เพราะว่า salepage เนี่ย คือเขาจะมีการตั้งค่าที่ค่อนข้างที่จะละเอียดก็คือเขาจะลบเมนูออกทั้งหมดเลย เขาจะไม่แสดงเมนูด้านบน แต่ส่วนเว็บไซต์เนี่ยเขาจะมีปุ่มมากมายที่ต้องแสดงออกมา เพื่อลูกค้ากดเข้าไปอ่านค่ะ เว็บไซต์เนี่ยเหมาะสำหรับลูกค้าที่มีสินค้าเยอะๆ มีข้อมูลเยอะ ให้ลูกค้าค้นหาเจอจาก Google ค่ะ เหมาะสำหรับการทำ เอส อี โอ ด้วยตัวเองค่ะ ใครที่ต้องการที่จะเรียนครูจะแนะนำว่าอาจจะเรียน หนึ่ง วันไปก่อน หรือเรียน สอง วัน หรือถ้าเกิดใครต้องการอยากเก่งและต้องการลดต้นทุนเนี่ย เรียนทั้งหมด สาม วันก็ได้นะคะ โอเค คลิปนี้ครูเจมาแค่นี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่นะคะ ใครสนใจก็จองได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ